สวัสดีค่ะ ช่องเลขหวยไทยลาวนะคะ วันนี้กลับมาพบกับชุด 3 ตัวท้ายของหวยลาวนะคะ วันที่ 3 สิงหาคม หวยลาววันจันทร์อีกแล้วนะคะ เริ่มเดือนใหม่งวดใหม่ของหวยลาวนะ รอบนี้เป็นชุด 3 ตัวท้ายนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสูตร 3 สูตรเหมือนเดิมนะคะ เริ่มคำนวณวันที่ 22 กรกฎาคม ก็จะเป็นตัวเลขย้อนหลังเนี่ย 3 งวดนะคะ ที่เอามาให้ดู สูตรเริ่มที่สูตรแรกก่อนนะคะ สูตรแรกเนี่ยก็จะเป็นหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณ 2 หลัก 10 บวก 6 ตัวที่2นะคะใช้หลักหมื่นคูณ 2 หลักพันคูณ 2 หลักร้อยบวก 8 สูตรที่ 3 ใช้หลักพันคูณ 5 หลัก 10 หลักหน่วยบวกด้วย 3 คงที่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขว่าจะได้เลขอะไร เดี๋ยวขอเปลี่ยนหมึกปากกานิดนึงสำหรับใครที่ช้ำใจกับงวดที่แล้วนะคะ 606ออกมาได้เนาะ ก็มาเริ่มกันใหม่นะคะ หวยลาวเราต้องแบบทำเขาเรียกอะไรจะเรียกเนี่ยทำใจเหรอ <laughs> จับทีไรก็ได้เลขซ้ำนะคะ จับทีไรก็ได้เลขเบิ้ลตลอดเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวันที่ 22 นะคะ หลักหมื่น สูตรแรกเนี่ยใช้หลักหมื่น หลักหมื่นคือเลข 7 เห็นไหม เห็นนะ หลักพันคือเลข 7 7 2 เป็น 14 หลัก 10 คือเลข 0 นะคะ บวกด้วย 6 พยายามจะเขียนตัวให้มันใหญ่ๆนะคะ 7 บวก 4 เป็น 11 11 บวก 0 เป็น 11 11 บวก 6 เป็น 17 สูตรแรกนะคะ เราได้เลข 7 สูตรที่ 2 เราใช้เลขหลักหมื่นก็คือเลข 7 7 คูณ 2 เป็น 14 หลักพันรอบนี้คือ 7 เหมือนเดิมนะคะ 7 2 เป็น 14 บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วย 8 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 8 เป็น 16 6 บวก 8 เป็น 14 ตัวที่ 3 นะคะ ใช้หลักพันคูณด้วย 5 7 5 เป็น 35 บวกด้วยหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย แล้วก็ 3 5 บวก 0 บวก 8 ได้ 13 3 บวก 3 ได้ 6 เป็นตัวเลขชุด 7 4 6 นะคะ 23 เนี่ย 23 กรกฎาคมออกเป็น 6 7 4 ไม่ตรงนะคะ รอบนี้สลับตำแหน่งนะ แต่เป็นตัวโต๊ด ตัวกลับนะคะ มาดูงวดที่ 2 หลักหมื่นเลข 7 มาอีกแล้ว หลักพันก็คือ 7 คูณ 2 เป็น 14 หลัก 10 รอบนี้คือเลข 7 บวกด้วย 6 คงที่นะคะ 7 บวก 4 ได้ 11 11 บวก 7 เป็น 18 8 บวก 6 เป็น 14 ได้เลข 4 นะคะ สูตรแรก มาดูสูตรที่ 2 หลักหมื่นรอบนี้คือเลข 7 7 คูณ 2 เป็น 14 แล้วก็หลักพันก็คือเลข 7 7 2 เป็น 14 หลักร้อยรอบนี้คือ 6 แล้วก็ 8 ปิดท้าย 4 บวก 4 ได้ 8 นะคะ 8 บวกกับ 6 ได้ 14 4 บวก 8 ได้ 12 ชุดนี้ได้เลข 2 ตัวที่ 3 ใช้หลักพันก็คือ 7 คูณ 5 เป็น 35 รอบนี้หลัก 10 คือ 7 หลักหน่วยคือ 4 บวกด้วย 3 ใช้ 5 บวก 7 ได้ 12 2 บวก 4 ได้ 6 6 บวก 3 ได้ 9 นะ ก็เป็นชุด 4 2 9 วันที่ 27 3 ตัวท้ายของหวยลาวออกเป็น 2 9 4 ไม่ตรง อันนี้สลับไปเลยนะคะ ได้แต่โต๊ดอย่างเดียว มาดูตัวที่ 3 งวดที่ 3 นะคะ หลักหมื่นรอบนี้คือเลขเปลี่ยนแล้วเป็นเลข 9 เปลี่ยนบ้างนะคะ เจอ 7 มา 4 งวดเบื่อไปเลย หลักพันคือ 6 6 2 เป็น 12 หลัก 10 คือ 9 บวกด้วย 6 9 บวกกับ 2 เป็น 11 11 บวก 9 เป็น 20 20 บวก 6 เป็น 26 เป็นเลข 6 นะคะ ตัวที่ 2 นะคะ เราใช้หลักหมื่นก็คือเลข 9 ไม่ได้ 9 คูณ 2 เป็น 18 ต้องคูณนะคะ ลืมคูณ แล้วก็หลักพันคือ 6 คูณ 2 เป็น 12 หลักร้อยคือเลข 2 บวกด้วย 8 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 2 เป็น 12 2 บวก 8 เป็น 10 นะคะ ก็เป็นเลข 0 ตัวที่ 3 ใช้หลักพันก็คือเลข 6 6 5 30 หลัก 10 รอบนี้คือ 9 หลักหน่วยคือ 4 บวกด้วย 3 9บวก4ได้13 3บวก3ก็เป็น6ก็จะเป็นตัวเลขชุด606นะคะ เพราะวันที่30ผลออกเป็น606รอบนี้เราทำการปักหลักไว้แล้ว ก็มาดูงวดวันที่30นะคะ แนวทางตัวนี้ก็จะเป็นของวันที่3สิงหา ตัวเลขแรกนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลข5บวกด้วยหลักพันคือ6 6 2เป็น12หลัก10คือ0บวกด้วย6 5บวก2เป็น7นะคะ7บวก6เป็น13แล้วก็หลักหมื่นคือ5คูณ2เป็น10หลักพันรอบนี้คือ6คูณ2เป็น12หลักร้อยบวกด้วย8 2บวก6ได้8 8บวก8เป็น16ตัวสุดท้ายนะคะเราใช้หลักพันก็คือเลข6 6 5ได้30หลัก10รอบนี้คือ0หลักหน่วยรอบนี้คือ6บวกด้วย3นะคะ0บวก0ได้0 0บวก6เป็น6 6บวก3เป็น9เราได้ตัวเลขออกมาแล้วนะคะก็เป็นชุดนี้3 6 9ชุดเดียวนะคะสำหรับเลข3ตัวท้ายเห็นว่า6มาอีกแล้วยังไม่ต้องตกใจนะคะ6มันมาได้อีกเชื่อว่า6น่าจะมาอีกนะคะเพราะว่า7ยังมาซ้ำได้ตั้งหลายงวดนะคะ4งวดอ่ะมาดูตัวนี้ก็จะเป็น3 6 9จับชุดเน้นที่บนนะคะใครจะเอาไปใช้ที่ล่างก็ได้นะคะก็จะเป็น3 6 3 6 3 9 6 9นะคะอ่ะกลับซะหน่อยก็เป็น6 3 9 3แล้วก็96นะคะตามนี้นะคะสำหรับชุดที่เป็น3ตัวท้ายชุดเดียวนะคะสถิติก็เข้ามาแล้ว3งวดนะคะที่เอามาให้ดูใครอยากได้สูตรดูซ้ายมือนะคะจดสูตรไปใช้ได้สูตรไหนเข้าก็ตามได้เลยนะคะแต่ว่าเราจะบอกว่าสูตรที่เอามาเนี่ยถ้าสูตรไหนมันหลุดเราจะไม่เอากลับมาใช้นะคะก็จะคิดใหม่นะคะแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขกันใหม่งวดต่องวดเลยนะคะสูตรไหนตามมาได้อีกเราก็ใช้ต่อนะคะแนวโน้มที่ถ้ามันมากไปสักเริ่มมี6งวดอะไรเงี้ยจุดนั้นอาจจะเลิกใช้เพราะว่ามันมากเกินไปนะคะเข้าบ่อยก็มีสิทธิ์หลุดได้สูงนะคะก็สถิติที่เอามาให้ดูก็จะประมาณ4งวด5งวดประมาณนี้ที่คัดสูตรออกมาให้นะคะโอเคก็สำหรับ3ตัวท้ายก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ